สวัสดีค่ะ เอฟ ซี WhiteChocoCats ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแพทจะขอนำเสนอ เรื่องราวของแมวจรกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นแมวจรนอนบ้านร้าง อายุประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ มีทั้งหมด หก ชีวิต หนึ่ง แม่และอีก ห้า ลูกนะคะ ลูกของเขาประมาณ สองถึงสาม เดือน เป็นแมวที่อยู่ตรงพิกัดนะคะ จะอยู่ตรงศูนย์มิตซูบิชิแจ้งวัฒนะคลองประปาค่ะ นนทบุรี ซึ่งแถวนั้นนะคะ เวลาฝนตกน้ำท่วมอ่ะ ก็จะมีงูหรือว่าหมาแล้วก็สัตว์มีพิษ มากมายเลยนะคะ ดังนั้นจึงอยากจะขอประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกันเมตตาแมวกลุ่มนี้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้ารับไม่ได้ก็ขอให้ช่วยแชร์กระจายกันออกไปนะคะ เพื่อโอกาสให้กับน้องๆนะคะ สามารถนะคะติดต่อได้กับคุณเอกสิทธิ์โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า เก้า สาม สี่ สี่ หก ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า เก้า สาม สี่ สี่ หก คุณเอกสิทธิ์ยินดีไปส่งนะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ เอฟ ซี เห็นแล้วรู้สึกสงสารค่ะพวกเขานะคะ ให้โอกาสพวกเขาและให้แมวจรกลุ่มนี้ได้มีบ้านด้วยเถอะค่ะ ฝากไว้กับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ